เมื่อผมสุ่มแชทโลกแต่กลับโดนบูลลี่ว่าปญอ ตัววีปลอม ตัววีหรือตัวเอ็กซ์ จะเป็นยังไง ไปดู
วีว่ะ
อุ้ยใครเนี่ย
กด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  go เลย go เลย แบกด้วยเด้อแบกด้วยเด้อ
ใครเนี่ย
ว่าคนตามล่าผม
เชี่ยชื่อของปลอมของจริง ไอ้สัส
กูดูทรงแล้วนะเดี๋ยวคนตามล่าเต็มเลยเชื่อไหม
ของผมอยู่ของจริง อียะ
จุ่มกู ไอ้ยะ
อียะ
เพราะผมเปิดไมค์ก็ไม่มีคนคุยกับผม
อ๋อโทษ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 
นี่ ตัววีกู
อียะ
ไอ้เหี้ยตัววีมัน
วีกูล่วงไปแล้วรอบหนึ่งว่ะ
ตัววีเหลือตัวเอครับ ไม่ใช่คนดังมั้ง
เออไม่ใช่มั้ง
ไม่ไม่พี่เพราะว่าถ้าไม่ใช่คนดังไม่มีตัววี
เอ้ย
เอาเขาเขาก็ไปก๊อปมาเขาก๊อปมาพี่ไม่เคย
อันนี้มีหลักการ
ไป
เจอชื่อนี้เลยในในในตอก
ดูดิ
เออก็ไม่ดังไง
พี่บอกพี่คนดังอ่ะ
เลยไม่เจอ เราไม่ดังไงเลยไม่เจออ่ะ
กัน ตัววีทำทำโชว์ดิตัววีเอาดิ
กันไป
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ได้แล้ว
เหรอ กูกำระเบิดแล้วมึงโดนแน่อุ้ย เฮ้ยที่จริงตัววีต้องแบกไม่ใช่เหรอเนี่ยกูแบกอย่างเงี้ย
โอ้ยแม่
ตัววีหรือตัวเอ็กเนี่ยเฮีย
ตัวตัววีพี่
โอ้โดนบูลลี่ว่ะคนดูโดนบูลลี่ว่ะโดนบูลลี่ว่ะ
อ๋อคิดว่าตัวเอ็ก
โดนแซวว่ะโดนแซวว่ะ
เร็ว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 พูดเลยกู
วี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 ออนที่
ตัววีไปชุบหน่อยกันพี่
โอ้
อืม
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยโดนยิงทะลุไอ้วอ
เหี้ย
ตัววีกูโล่งเฉย เฮียไอ้ตัววีกู
เฮ้ยพี่ใครใครได้พี่
โดนแซวว่ะคนดูโดนแซวว่ะ โดนบูลลี่ว่ะโดนบูลลี่ว่ะ
ตัววีตัววีตัววี กูส่งไม่ได้
เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่ามันมีกี่ตัว ลองบวกกับมัน เฮ้ยเอาดิ
สวยน้อง
ตัววีเอานี่
รีบบุกมัน
ตัววีมันมาแรงอ่ะตัววีมาแรงจัดอะ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ดาว
เยอะ
โอ้ย ตัววีไม่ธรรมดาว่ะ
อ๋อเมื่อกี้ยังแซวอยู่เลย
ตัวเอ็กตัวเอ็กไม่ใช่ตัววี
หนักดูดิ
พี่พี่อะ
ยังโดนบูลลี่อยู่เลยอ่ะ
ตัวเอ็นมันพ่อมึงอะ
เออสวยน้อง
เออพวกความ
ต้องอย่างนี้ดิใครวะเดี๋ยวกูรับเพื่อนเลย
มันบ่อยอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้คนไหนพูดอะเมื่อกี้คนไหนพูดอะเมื่อกี้คนไหนพูดอะเดี๋ยวรับเพื่อนเลยรับเพื่อนเลยคนไหนพูดอะ
ตัววีตก
อ๋อ คนคนที่ด่าว่าตัววีเอ้ยตัวตัวเอ็กพ่อมึงอะ
โอ้โหผมไม่ต้องย้ำน้องไหนเองเบอร์ไหนเองเบอร์ไหนเดี๋ยวพี่รับเพื่อนในเองเบอร์ไหน
เออสองพี่
โอเคได้
แต่เป็นตัววีจบอะ
เฮ้ยล่วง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  ล่วงล่วงเหมือนกัน เออพี่ ใครก็ได้ยุ่มหน่อยเร็วเร็วเร็วจะตายแล้วจะตายแล้วพี่
เตะตายเลยเตะตายเลยเตะตายเลย
เร็ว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 เบอร์สี่เบอร์สี่เลย
<coughs> โดนเซลยับเลยว่ะคนดู
ตัววีปัญญาอ่อน
ตัววี
เฮ้ย
เอ้า
ปัญญาอ่อนจัดเลย
เฮ้ยอย่าอย่า
ตัววีปัญญาอ่อน
โอ้ยเฮีย
ไปว่าเขา
ปัญญาอ่อนจัดเลยเหี้ย
โดนด่า เฮียโดนด่าปัญญาอ่อนเฉยเลย
ตัววีปัญญาอ่อนจัดเลย
อะไรเนี่ยกูผิดอะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ยผมผิดอะไรอ่ะคนดู โดนด่าปยอเฉยเลย
อย่าไปว่าเขาพี่อย่าไปว่าเขา
เฮ้ยเฮียแม่ง ใครแม่งปกป้องพี่วะ รับรับรับไอพี่หน่อยน้อง
เฮ้ยรับเร็ว
พี่รักเองนะเว้ย มีแต่เองอะที่รักพี่อะ
ใครใครใคร
คนอื่นแซวพี่หมดเลยอะดูดิ โอ้เฮียโดนเตะด้วย โอ้